กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายเบิดสู่คู่สู่คนพี่น้องจ๋ามื้อนี้บ่ให้เห็นหน้าเห็นตาดอกพี่น้องจ๋ามื้อนี้พัชชาจะพาพี่น้องมาเฮ็ดกรวยขันห้าหรือซองใส่หมากพลูหรือซองขันห้าเนาะเว้าเพราะว่ากรวยเว้าผิดเด้อพี่น้องเด้อ พัชชาเคยพาเฮ็ดไปหลายคลิปเลยแหละพี่น้องจ๋าแต่คลิปนี้จะเป็นซองแบบง่ายๆบ่พิธีรีตองเนาะพี่น้องเนาะ เป็นซองแบบง่ายๆเลยจ้ะบ่ตบแต่งหยังหลายเนาะ นี่ จีกใบตองมาพี่น้องจ๋าให้ได้ลักษณะแบบนี้ เอาจากสองอันเนาะเอาสองอันก่อนนี่จ้ะ เป็นลักษณะแบบนี้เด้อใบตองพัชชาก็อยากสั้นพี่น้องบ่อยากยาวปานใดดี เสียงรถก็สิดังจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อบ้านติดถนนพี่น้องเอ๋ยขอโทษขออภัยหลายๆจ้ะ มีเสียงรถดังรบกวนจักหน่อยก็ได้ขอโทษขออภัยเด้อจ้า อ่ะจีกมาทั้งเบิด3ชิ้น1 2 3หลังจากนั้นพัชชาจะเริ่มเฮ็ดเลยจ้ะ พลิกขึ้นมาแนวนี้เด้อจ้า พลิกขึ้นมาแนวนี้แล้วพับลงมาแนวนี้ นี่ พับลงมาให้เป็นสามเหลี่ยม นี่จ้ะเอาตัวนี้มาไข นี่เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ หลังจากนั้นก็หักมุมนี้เข้ามาแบบนี้ นี่จ้ะ ฝั่งนี้ก็หักมุมนี้เข้ามาจ้ะ นี่ พอได้แบบนี้แล้วต่อไปก็เอาแผ่นที่สองมาจ้ะพี่น้องจ๋า มาวางลงไป ยับขึ้นมาให้ฮอดมุมทั้งสองข้างนี้เด้อ อ่ะเห็นอยู่บ่บุ ยับขึ้นมาให้ฮอดมุมทั้งสองข้างนี้ แล้วก็พับใบตองทบไปทางหลังจ้ะ นี่ พับทบไปทางหลังแน่นๆแนวนี้จ้ะ มีส่วนเกินมันแลบออกมาแล้วนี่ให้ตัดออกจ้ะ นี่จ้ะ พัชชาก็จะใส่แม็กทางข้างนิดนึง ทางข้างอีหลีได้พี่น้องจ๋าทางข้างนิดนึงเนี่ย บ่ให้แม็กไปเลิกเด้อจ้าทางข้าง นี่ พอได้แบบนี้เสร็จต่อไปเอาใบตองแผ่นที่สองมาวางลงไป อันนี้กรณีเฮ็ด2ชั้น กรณีเฮ็ด3ชั้นก็ใส่3แผ่นเด้อพี่น้องเด้อแล้วแต่เลยจ้ะ นี่เอาวางลงไปแล้วก็พับกลับหลัง ที่ห่างเนี่ยเอาตามความเหมาะสมเลยเฮามักห่างเฮ็ดห่างเฮามักที่เฮ็ดที่เนาะอ่ะ นี่ แต่ฝั่งนี้ก็พับกลับหลังคือกันจ้ะ นี่ ส่วนเกินที่แลบออกมาแล้วนี่ให้ตัดทิ่มจ้ะนี่ส่วนเกินตรงนี้ เฮาก็สิใช้กรรไกรตัดทิ่ม จ้ะ ตัดถิ่มแบบนี้เสร็จเรียบร้อย ต่อไปก็ใส่แม็ก แม็ก โดยการสอดเข้ามาแนวนี้เด้อพี่น้องเด้อ แม็ก นี่สอดเข้ากับตัวหลังแนวนี้ เพราะว่าหยัง เพราะว่ามันจะบ่ได้ไปติดตัวทางหน้า เนี่ย เอาแม็กสอดเข้าไปแล้วก็แม็ก แม็กแบบนี้เสร็จเรียบร้อยพี่น้องจ๋า หลังจากนั้นก็พับ บัดนี้หันหลังกลับ อันนี้ทางหน้าเด้อจ้ะ อันนี้ทางหน้า อันนี้เป็นทางหลัง หันหลังกลับมาทางหลังแนวนี้ แล้วก็พับทบนี้ขึ้น นี่ พับทบขึ้นให้เฮาใช้การกะเด้อจ้ะ ให้เฮาใช้การกะเอาว่าเฮาอยากได้ยาวส่ำใด สั้นส่ำใดเนาะ ถ้าเฮาอยากได้ยาวแน่ เฮาก็พับทบขึ้นมาพี้ ถ้าเฮาอยากได้สั้นแน่ เฮาก็พับทบขึ้นสูงเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากนั้นก็ใช้แม็กสอดเข้าไปคือเก่าคือเดิมจ้ะ แล้วก็แม็ก แม็กเลยข้างหลังให้อยู่ให้แน่น จักลูกก็แม็กไปเลยจ้ะ นี่ แล้วก็พลิกกลับมาเบิ่งทางหน้าว่าสวยงามบ่ บัดนี้ตรงนี้ถ้าว่ามันบ่งาม มันบ่เรียบร้อย ให้เฮาใส่ใบตองมาพี่น้องจ๋า สองแผ่นเด้อจ้ะ ใส่ใบตองมาสองแผ่น แล้วมาพับเป็นกีบผกาแนวนี้จ้ะ นี่ เอิ้นว่ากีบผกา อันนี้แบบง่ายๆ เลยเด้อพี่น้องเด้อ นี่ นี่จ้ะ แล้วก็เอามาซ้อนกันแนวนี้ แล้วก็แม็กจ้ะ แม็กแล้วก็ตัดส่วนเกินออกแนวนี้ โอ้ย ขาดหน่อยพี่ นี่ เราก็ใส่ตัวนี้สอดลงไปแนวนี้จ้ะ นี่ สอดลงไป ถ้าเราอยากให้อยู่ เราก็ใส่แม็กแม็กไว้จ้ะ นี่ แต่ที่จริงสอดลงไปแบบนี้เพิ่นก็อยู่แล้วพี่น้อง เพราะว่าเพื่อเฮาใส่ดอกไม้ธูปเทียนมาหยังเพิ่นก็อยู่กันแน่นแล้วเด้พี่น้องจ๋า หลังจากนั้นพัชชาก็จะฉีดน้ำลงไปให้ใบตองสดชื่นบัดนี้พี่น้อง เพราะว่าเวลาเฮาบ่ฉีดนะ เฮาไปฉีดทีหลังก็บ่ได้ ถ้าสมมุติเฮาแต่งหมากพลูมันต้องมีกอกยา มันจะเปียก ฉะนั้นให้เฮาฉีดก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เป็นแนวใดเจ้าค่ะ ซองใส่ขันห้าหรือซองใส่หมากพลูแบบง่ายๆ สไตล์พัชชาพี่น้องจ๋า เอาไปลองเฮ็ดกันเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อสิถืกอกถืกใจ ถ้าพี่น้องย้านว่าบ่แน่น พี่น้องก็เปิดออกมาแนวนี้ แล้วก็สอดอันนี้เข้าไปข้างในนี่ แล้วก็แม็กเข้าไปข้างในแนวนี้จ้ะ แม็กให้เพิ่นอยู่ โดยการที่บ่โชว์ลูกแม็ก บ่ให้เห็นลูกแม็ก เห็นบ่ ทางในก็จะแน่นเนาะ ถ้าไผบ่อยากเสียบไว้ซื่อๆ แต่ที่จริงเสียบไว้ซื่อๆก็อยู่ เพราะว่าเพื่อเฮาใส่ดอกไม้ ใส่ธูป ใส่เทียน ขันห้า หรือว่าเฮาสิใส่หมากพลูก็ได้จ้ะพี่น้องจ๋า เป็นซองอเนกประสงค์ก็ว่าได้เนาะจ้ะ เป็นซองขันห้าหรือซองหมากพลูแบบง่ายๆ สำหรับผู้ใดอยากไปเฮ็ดใช้เองเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้พัชชาก็หวังว่าพี่น้องสิได้ความรู้และก็ได้ประโยชน์จากคลิปนี้บ่มากก็น้อยพี่น้องจ๋า หากผิดพลาดประการใดไปก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องจ๋า พบพ้อกันคลิปหน้าจ้า อยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคน บ่ให้เจ็บบ่ให้ไข้บ่ให้จนจ้า ไปแล้วจ้า พบพ้อกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า